สวัสดีจ้าทุกๆคนค่ะมื้อนี้ครูพึ่งตื่นแต่เช้าจ้า ตื่นแต่เช้าไปขึ้นรถไฟกันค่ะทุกคน ขึ้นรถไฟครั้งแรกนะคะ ทุกคนจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะทุกคนออกมาตั้งแต่7โมงนะคะ6โมงครึ่งนี่คือแบบว่าแต่งตัวแล้วก็ออกมาเลยนะ7โมงก็มาถึงตรงนี้พอดีนะคะ ทุกคนค่ะถึงแล้วเราก็มาหาซื้อตั๋วกันค่ะทุกคนมีเบาะนั่งแล้วก็เบาะเอนค่ะทุกคนเบาะเอน91 บาทแล้วก็เลยลองเบาะเอนไปก่อนค่ะทุกคนเพื่อความสบายไปก่อนนะคะ ซื้อตั๋วเสร็จแล้วเราก็จะไปนั่งรอนะคะ เขาบอกว่าให้ไปนั่งรอที่ชานชาลาที่ 5 กับที่ 6 นะคะ ทุกคนค่ะโอ้โห ครั้งแรกก็ทำเอาแบบว่าตื่นเต้นเลยค่ะทุกคน ทุกคนค่ะว่าเคยนั่งรถไฟจากเทือจ้า ไอ้จ้าก็นั่งไปถามจ้าเดินไปถามว่ามันจะขึ้นรถยังไงอะไรยังไงเพิ่นย่านเฮาตกรถไฟจ้าทุกคนจ้าย่างไปถามซะดีดีว่าขึ้นแท้บ่ไปขึ้นหม้องนี้แท้บ่เพิ่นก็ไปอธิบายให้เฮาฟังพร้อมเอาตั๋วมาวางให้เฮาจ้าแล้วเพิ่นก็กลับไปจ้ากลับไปอาบน้ำแต่งตัวไปเฮ็ดงานหนีจากเฮาแล้วจ้าทุกคนจ้า การเดินทางคนเดียวครั้งแรกบนรถไฟนะคะ ทุกคน แบบว่าตื่นเต้นมากค่ะทุกคนได้เวลาแล้วนะคะ7โมงรถมา7โมง27นะคะ7โมง15เราก็ไปขึ้นไปนั่งรอนะคะ นี่ชานชาลาที่6นะคะ นี่
เฮาก็ย่างขึ้นบันไดเลื่อนไปนำเพิ่นนี่ล่ะจ้า
สวยงามมากค่ะทุกคนวันนี้เราไม่เคยมานะคะ มีทั้งหมด 1 2 2 3 ชั้นนี่แหละจำไม่ได้นะเฮาก็ย่างมานั่งทาเนาะจ้าทุกคนค่ะข่อยก็บ่รู้ว่าสิถามไผข่อยก็ย่างย่างย่างไปนั่งทารถไฟจ้านี่ล่ะจ้ารถไฟบ่เคยพอจ้าพี่น้องข่อยก็บ่แม่นว่ามีแต่รถไฟฟ้าเนาะจ้าอันรถไฟบ้านเฮาเพิ่นก็อยู่เทิงๆเป็นคือกันตัวละเนาะนี่เอาข่อยก็นั่งทาได้สักพักหนึ่งเนาะจ้าตรงข้ามเราก็จะเป็นอะไรนะ สนามบินดอนเมืองนะคะ นี่รถไฟมาแล้ว พี่น้องรถไฟมาแล้วจ้า นี่กลับบ้านกันนะคะเฮาสิกลับสระบุรีเนาะจ้าทุกคนจ้า จากที่ตู้ข่อยยืนอยู่กับตู้ที่ข่อยมาเนาะจ้าแล่นฟ้าวแล่นขึ้นว่าซั่นเนาะจ้านี่ละจ้ามีฝรั่งสองคนกำลังจะไปเที่ยวอยุธยากันนะคะ แล้วก็มีผู้หญิงคนนึงไปนั่งที่นั่งเขานะคะ เขาก็เลยบอกว่ามันไม่ตรงนะคะ เราก็เลยบอกผู้หญิงคนนึงที่นั่งอยู่ตรงนู้นไปนั่งตรงที่ของตัวเองนะคะ เพราะว่าพี่เขานั่งผิดที่นะคะ ได้เวลาออกเดินทางแล้วค่ะทุกคน รถออกเวลาประมาณ7โมง27นาทีนะคะ ในระหว่างทางก็จะมีของกินมาขายอยู่เรื่อยๆนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นอันนี้สายไหมนะคะ อยุธยานะคะ นี่นายตั๋วคนก็มาตรวจตั๋วจ้าหลังจากสายไหมผ่านไปแล้วเนาะจ้าหมูปิ้งหมูทอดก็มาจ้าทุกคนจ้า <laughs> อยากนอนสักงีบหนึ่งก็ยังดีนะคะ นี่ละจ้า บรรยากาศอยู่เทิงรถไฟ ฮู้เมือมาอีกเทื่อหนึ่งถึงอยุธยาแล้วค่ะทุกคน สถานีอยุธยาสวยงามมากนะทุกคน เราไม่เคยนั่งรถไฟ เราไม่รู้ว่ามันก็มีอะไรที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคน ลองมานั่งรถไฟกันดูนะคะ บรรยากาศก็จิบบรรยากาศชมวิวไปข้างทางนะคะทุกคนค่ะ นี่ละจ้า เฮาก็มาอุดหนุนเนาะค่ะ การรถไฟนะคะ นี่เห็นไหมล่ะ มันก็มีอะไรแปลกๆ ให้เราได้เห็น อันนี้วัดอะไรเราไม่รู้นะคะทุกคน สวยงามมากเลยนะคะ ผ่านวัด ผ่านหมู่บ้าน ผ่านทุกอย่างเลยค่ะทุกคน นี่แหละจ้า ป่าเขาป่าน้ำกำลังเขียวกำลังงามจ้า
ตื่นมาอีกเทื่อนึงฮอดสระบุรีแล้วจ้าทุกคนจ้า ถึงสระบุรีแล้วนะคะ เราจะมี EP 2 นะคะ เนื่องจากว่าวิดีโอยาวเกินไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดู EP 2 กันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง จากกรุงเทพไปสระบุรีมวกเหล็กนะคะทุกคนค่ะ แล้วมารับชมกันค่ะ